สมาร์ทโฟนในมือผมนี้นะครับคือ Vivo Y ห้าสิบ ครับเขามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ Ultra O Screen Display มาพร้อมกับแบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกห้า และกล้องหลังนะครับ สี่ ตัว Super Wide Angle ที่เป็น Quad Camera ด้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรเนี่ยไปดูกันเลยกับ Vivo Y ห้าสิบ ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมฮัทนะครับ เข้ามาพร้อมกับสโลแกนที่เรียกว่า Ultra Speed นะครับ เร็วแรงทะลุพิกัดกับ Vivo Y ห้าสิบ ครับ อะไรจะเร็วจะแรงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน หน้าจอของ Vivo Y ห้าสิบ นะครับ เป็นหน้าจอขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus ซึ่งเป็นแบบ Ultra O Screen Display คือจะมีการเจาะรูที่บนหน้าจอนะครับ เพื่อใส่กล้องหน้ามานั่นเอง ratio screen ต่อ body สูงถึง เก้าสิบจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย และเป็น ratio นะครับ ความยาวต่อความกว้างที่ สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า ครับการใช้งานพื้นฐานเนี่ยครอบด้วย Funtouch โอ เอส สิบ นะครับ บน Android สิบ นั่นแหละ ก็ลื่นไหลดีนะครับ จะปัดฟีด Facebook ใช้งานนะครับ ก็ลื่นไหลดีไม่มีปัญหาเลย แล้วก็ลำโพงนะฮะ ว้าว ดังนะ เป็นลำโพงที่เป็นโมโนนะครับ แต่เสียงเนี่ยค่อนข้างดังนะครับ ไปออกแนวกังวานใสๆหน่อย เดี๋ยวขอไปดูใน YouTube อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความพิเศษรอบนี้นะครับ เขามีฟังก์ชันพิเศษที่หลายคนลืมไปแล้วด้วยอ่านอกจากเข็มทิศแล้วนะฮะ รอบนี้เนี่ยมีวิทยุ เอฟ เอ็ม ให้ใช้งานด้วยนะครับ คุณสามารถเสียบหูฟังแล้วเอามาฟัง เอฟ เอ็ม ได้เลย เออ ก็เป็นฟังก์ชันที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ หลายคนที่อยากใช้กับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ Vivo Y ห้าสิบ รุ่นนี้มีให้นะครับ การใช้งานเอามาดูคลิปแหละเป็นอย่างไรบ้างครับกับหน้าจอ Ultra O Screen หน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าสีค่อนข้างทำมาได้ดีนะครับ สีขาวคือขาวสะอาดนะครับ และสีต่างๆ ก็ถือว่ามีความคมชัดดีนะเมื่อเทียบกับ rate ราคานะครับ เนี่ย มุมมองก็ใช้ได้ไม่ได้แคบนะครับ ตัวจอเจาะรู ตัวกล้องจะอยู่บริเวณมุมซ้าย ถ้าเกิดว่าคุณหันเครื่องแบบนี้ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าบดบังตัวหน้าจอแต่อย่างใดนะครับ
You can let the talk back, back, feel the wind blow. I can feel your
Feeling on Sunday and let's go jumping on.
ผมขอไปแกะกล่องให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าในกล่องมีอะไรให้บ้างนะครับ กล่องรอบนี้มาเป็นสีขาวฮะท่านผู้ชมฮะ เป็น Y Series นะครับ ด้านบนจะเขียนมานะครับว่าเป็นรุ่น แรม แปด นะครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ โดยที่สีที่เราถืออยู่นี้นะครับ คือสีที่เป็น Starry Black นะครับ จะมีความสวยงามฉ่ำๆแบบนี้นะครับ จะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสี Iris Blue ด้วยนะครับ แล้วแต่ชอบกัน สีนี้ก็สวยงามดีนะครับ ดูแมนๆดีสีของฝาหลังเป็นแบบ Dazzling Color และขอบด้านข้างนะครับ จะมีการโค้งแบบ ทรี ดี Micro Arc ครับ จะเริ่มโค้งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ แม้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีหน้าจอใหญ่แต่ผมก็สามารถจับถือถนัดมือได้นะครับ บริเวณนี้พอดีกับปุ่มนิ้วชี้ผมเลยนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นการสแกนนิ้วมือนะครับ อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะ เขาใช้ได้หมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นการสแกนนิ้วนะครับ หรือว่าสแกนใบหน้าใช้ได้หมดเลย มาแกะกล่องก่อนครับว่าในกล่องมีอะไรให้บ้างครับ ก็หลักๆนะครับ เข็มจิ้มซิมคู่มือต่างๆนะครับ มีให้อยู่แล้ว ตัวเคสใสนะครับ สายชาร์จตามปกติพื้นฐานครับ ยู เอส บี A to C นะครับ แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่เป็นมาตรฐานจริงๆครับ คือ ห้า โวลต์ สอง แอมป์นั่นเอง คือรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆว่าไม่รองรับชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จได้ที่ สิบ วัตต์ เคสใสที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าตามสไตล์ของ Vivo เลยนะครับ มีความหนาที่ค่อนข้างหนานะ เมื่อใส่แล้วแล้วกับตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่ามันจะแน่นดีมากๆเลย และใส่ยากมาก คือใส่ยากมันก็ถอดยากนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อใส่เข้าไปถ้าเห็นในกล้องนะครับ เขาจะมีการปิดรูด้านล่างด้วยนะครับ ตรงที่เป็นช่องชาร์จหลักนะครับ ทำให้เมื่อใช้ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะมีฝุ่นเยอะเนี่ย ฝุ่นก็ไม่เข้าไปครับ โดยพอร์ตเชื่อมต่อทั้ง ยู เอส บี ซี นะครับ ช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร มีมาให้ แต่ด้านบนจะไม่มีไมค์ตัวที่สองมาให้นะครับ ปุ่มเพิ่มลดเสียงและปุ่ม power อยู่ฝั่งเดียวกันด้านขวา ส่วนด้านซ้ายนะครับ เป็นช่องใส่ซิมการ์ดที่ใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะครับ สอง ซิมบวก หนึ่ง micro เอส ดี card คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอย้ายเรื่องเกมมาไว้ด้านหน้าก่อนนะครับ และกล้องไปด้านหลัง แต่ก่อนเข้าเรื่องเกมก็ขอดูน้ำหนักตัวเครื่องว่าเท่าไหร่นะครับ ตัวเครื่องหนาที่ เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ แต่ให้แบตใหญ่มาจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ น้ำหนักเลขที่ออกของ Vivo Y ห้าสิบ ก็คือ หนึ่งเก้าแปด ฟังอีกครั้งนะครับทุกคน หนึ่งเก้าแปด ซึ่งหน้าจอนะครับจะมีการติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฝาหลังเนี่ยที่ความสวยงามนี้นะครับ ถามว่าพี่ครับมันเป็นรอยนิ้วมือง่ายไหมฮะ ก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะ เนี่ยจิ้มให้ดูเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ในด้านของความแรงนะครับ นอกจาก แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วนะครับ ซี พี ยู chipset ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon หกหกห้า ครับ ซึ่งเป็น Octa Core นะครับ สิบเอ็ด นาโนเมตร เป็น หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ สี่ core นะครับ และก็เป็น สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ สี่ core ส่วน จี พี ยู ที่ให้มานะครับ รอบนี้เนี่ยเป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ครับ หน้าจอ หกสิบ เฮิรตซ์ ตามปกตินะ ก็ Full เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ไปดูเรื่องการเล่นเกมกันครับว่าเล่นเกมเป็นอย่างไรครับ เริ่มเกมมากับ Asphalt เก้า นะครับ เกมแข่งรถต้องบอกว่า ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกห้า สามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้อย่างลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาว่าจะมีการกระตุกกดไม่โดนแต่อย่างใด ส่วน frame rate ความลื่นไหลมันลื่นเท่าไหนนะครับ ก็อย่างที่คุณเห็นเลยแล้วกัน ในบางจังหวะที่มีเอฟเฟกต์เยอะๆนะครับ เช่นการกระโดดผ่านแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าเราจะเห็นการลดทอนของ frame rate ลงบ้างนิดหน่อย Rov นะครับสามารถเปิดภาพ High Frame Rate ได้นะครับเราปรับ เอช ดี สุดนะครับแล้วก็เล่นกัน frame rate ที่ขึ้นมานะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ ห้าสิบ ปลายๆช่วงนี้ต้องบอกว่าการกดหน้าจอต่างๆตรงนี้สามารถกดได้นะครับผมค่อนข้างพอใจในระดับสัก เจ็ดจุดห้าถึงแปด เต็มสิบนะครับสำหรับการ touch หน้าจอแล้วตกนะไม่ค่อยมีอาการเพี้ยนให้เราเห็นนะครับใช้งานได้แม้ว่าเครื่องร้อนนะครับก็เล่นได้เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่เพิ่งเปิดเกมมา ตลอดทั้งเกมนะครับไม่ว่าช่วงกลางเกมนะครับหรือว่า late game แล้วเนี่ย frame rate ก็ยังอยู่ที่ระดับสัก ห้าสิบ กลางๆขึ้นไปถึง หกสิบ นะครับยกเว้นบวกหนักจริงๆ skill เยอะจริงๆมากๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบ ต้นๆนะครับที่ผมเจอมาก็ถือว่าหน้าจอที่ควบคุมได้ค่อนข้างติดนิ้วในระดับหนึ่งนะครับทำให้ผมเล่นได้อย่างไม่หัวร้อนเลย จนจบเกมมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอุณหภูมิทำได้ดีมากๆนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสักสามสิบ ต้นๆเท่านั้นตามมาตรฐานเว็บเรานะครับคือเปิดแอร์ได้ ยี่สิบห้า องศานะแล้วก็ไม่ได้เอาแอร์มาจ่อตัวเครื่องด้วยนะครับเย็นดีเกมหนักๆโหดๆอย่าง Lineage สองเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมก็อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับอยู่ที่ความพอใจแล้วแหละว่าพอใจไหมนะครับอันนี้ skill หนักๆแบบนี้ ซึ่งการเล่นเกมทั้งหมดนะครับผ่าน Wi-Fi เอ ซี ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับเน็ตหนึ่งกิก ซึ่งการเล่นเกมนะครับจะมี Multi Turbo สามจุดศูนย์ ที่เข้ามาช่วยด้วยรวมถึง เอ ไอ Turbo นะครับและ Center Turbo ทำให้เปิดแอปได้รวดเร็วมากขึ้น ถ้าเกิดว่าไปเล่นเกมที่แบบไม่ได้โหดจัดโหดจ๋านะครับผมว่าเขาเล่นได้แหละแต่ถ้าเกมโหดๆแบบ Lineage สองนะครับก็อยู่ที่คุณแล้วแหละว่าในเกมนั้นเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์มากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับเมื่อกี้เราพูดถึง Wi-Fi ใช่ไหมที่เขาจับ Wi-Fi เอ ซี ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับความเร็วที่จับได้เนี่ยสูงสุด bandwidth นะครับคือ สี่ร้อยสามสิบสาม เมกะบิต per sec นะครับลองดูซิว่า test speed จริงได้เท่าไหร่นะครับอินเทอร์เน็ตบ้านผมเป็นพันเมกนะ นี่ความเร็วจริงๆนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าๆสามร้อยช่วงนี้นะครับเต็มที่แล้วก็เรื่องของการจับ จี พี เอส นะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าจับ จี พี เอส ได้ค่อนข้างไวครับ จากผลทดสอบนะครับรถผมติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะนี่เปิดจึ้งมานะครับใช้เวลาเพียงแค่ หายใจเข้าแค่นี้เขาก็สามารถจับได้ระดับโอ้โหสามสิบหก ปกติ cross กัน cross กันนิ้วซ้ายสีน้ำเงินนิ้วขวาสีเขียวสามนิ้วนะครับ นี่นิ้วขวาสีเขียวนะครับ ปกติใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ สูงสุดสิบนิ้วได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยผลทดสอบด้านความแรงนะครับ Geekbench ไฟว์ ผลสกอร์ Single Core ที่ สามร้อยสิบสี่ และ Multi Core ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ส่วน AnTuTu เวอร์ชัน แปดจุดสามจุดหก นะครับได้ไปที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบหก ก็ถือว่าไม่น้อยนะ ต่อไปมาพูดเรื่องกล้องมั้งครับว่าเรื่องกล้องเป็นอย่างไรนะครับกล้องหน้าใน สิบหก ล้านพิกเซลแต่เดี๋ยวคุยกันมาคุยกล้องหลังก่อน กล้องในให้มาทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เป็น AI Quad Camera นะครับ ซึ่งเจ้ากล้องตัวที่ สี่ เนี่ยจะอาจจะแอบแอบอยู่นิดนึงนะ ถ้าใครสังเกตดีๆ เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ กล้องหลักนะครับ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง Super Wide Angle แปด ล้านพิกเซล กล้องที่เป็น macro นะครับ สอง ล้านพิกเซล และกล้อง Depth Sensor ทำ bokeh นะครับ สอง ล้านพิกเซล นี่ตัวที่ สี่ อยู่ตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า Quad เล็กๆ อยู่เห็นไหมเอาซะน่ารักเชียร์ไปดูภาพถ่ายกันครับว่าภาพถ่ายเป็นอย่างไรนะครับ ผมไปทดสอบถ่ายมาเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมันมีความเจ๋งนะฮะที่ Vivo ก็เป็น Vivo ครับ เช่นฉากนี้เป็นต้นครับ คุณเห็นไหมว่ากล้องหลังเองเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ เช่นตัวของใบหน้าสวยเนี่ยปรับได้หมดเลยนะ กรามตาโตนะครับ ตัวของจมูกต่างๆ หรือจะเป็นท่าทางนะครับ ใครที่คิดท่าไม่ออกก็ไม่ต้องขอบริจาคท่าแล้วนะฮะ มีให้ act ตามนี้เลยครับ สบายๆนะครับ เป็นแฟนกันไม่ต้องทะเลาะกันนะครับ จะถ่ายคู่ถ่ายเดียวถ่ายกับเพื่อน ถ่ายกับใครก็ได้อะมันจะมีแบบสองคนสี่คนอะไรก็มีคนเดียวก็มีผู้หญิงผู้ชายมีหมดนะครับ นี่คือภาพถ่ายจาก Vivo Y ห้าสิบ ครับ กับกล้องหลังหลัก สิบสาม ล้านพิกเซลครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่แดดจ้านะครับ ต้องบอกว่าตอนที่มีแดดจัดๆเนี่ย เฮ้ย กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลนี่ถ่ายได้ดีนะครับ หรือคุณจะเปิดเป็น Ultra Wide Angle นะฮะ ก็สามารถที่จะเก็บความคมชัดได้ไม่ต่างกันเลยนะ ความบิดป่องของภาพเนี่ยไม่เยอะนะครับ การถ่ายจริงออของเลนส์ Super Wide Angle เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด องศานะครับ เพื่อให้ภาพไม่บิดป่องเกินไป หรือจะเป็นการซูมไปนะครับ สองเอ็กซ์ ที่เป็น Digital Zoom นะครับ เราก็จะได้ความละเอียดประมาณนี้ ผมว่าก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่นะ พวกกระบ้งกระเบื้องนะครับ ลายอิฐตรงเนี้ยผมยังเห็นอยู่ใช้ได้นะฮะ ต่อไปน้องฝ้ายมาแล้วครับทุกคน ไอจีน้องฝ้ายผมติดไว้หลายคลิปแล้วนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ต้องมาให้จริงๆแล้วล่ะ คือจากทดลองเอามาถ่ายบุคคลกล้องหลัง อันนี้โหมด auto ปกตินะครับ เขาจะเน้นแบบใสๆอ่ะ ถ้าในที่แสงน้อยๆเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าเขาจะพยายามลด contrast ลงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในที่แสงสว่างหรือแสงจัดมากๆเนี่ย contrast จะค่อนข้างจัดนะ ลองดูต่อครับว่าภาพเป็นอย่างไร นี่นะ อ่า แบบอันนี้นะครับ ถ่ายด้วยโหมดบุคคลนะครับ ก็คือหน้าชัดหลังเบลอ จะถ่ายแบบไกลๆแบบนี้หน่อยนะครับ ก็ได้มุมที่แปลกและแตกต่างครับ ซึ่ง Vivo Y ห้าสิบ ก็สามารถทำได้ สวยไหมสวยไหมเออ คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบแสงเยอะๆหน่อยเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นภาพที่ค่อนข้างมีตัวของ contrast จัดๆนะครับ ผมขอพูดเลยดีกว่า ในการปรับภาพเนี่ยคุณสามารถที่จะปรับได้นะครับ เมื่อคุณถ่ายมาแล้วที่เป็นโหมดบุคคล สมมติว่าเป็นภาพนี้แล้วกัน ช่วงแอป อ่า โหมดบุคคลเนี่ย เราสามารถที่จะปรับค่า F ได้นะครับ ปรับ bokeh การเบลอเนี่ยทั้งก่อนและหลังถ่ายนะครับ สมมติว่าตอนแรกเราปรับค่า F ไว้ไม่เยอะ สมมุติเป็นสักสี่แล้วกัน แบบนี้เนี่ยหลังอาจจะละลายไม่เยอะใช่ไหมคุณสามารถปรับที่หลังได้ จิ้มเลยอยากได้ตรงไหนชัด อ่ะน้องฝ้ายชัด ปรับ F ไปเลยครับ ต่ำสุด ศูนย์จุดเก้าห้า ฟิงเห็นไหมภาพน้องฝ้ายก็จะชัดแล้วนะครับ หลังก็จะละลายแบบนี้ อ่ะก็คือภาพเมื่อกี้นะครับที่ผมถ่ายมานะครับเซตเมื่อกี้เลย การตัดขอบเมื่อแสงพอนะครับ ใช้คำนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมว่า Vivo Y ห้าสิบ สามารถตัดขอบได้ค่อนข้างดีนะ คือตัดได้คมดีนะครับ อาจจะมีส่วนกระยิกกระยักของผมนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ฮะ ต่อไปนี่ฮะเรามาหลบหลังต้นไม้บ้างนะครับ ก็เป็นกิมมิคในการถ่ายภาพแหละ ใครจะลอกตรงนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับการถ่ายแบบดูสีนะครับก็สามารถเปิดฟิลเตอร์นี้ได้นะครับเห็นไหมทุกคนผมว่าเลนส์ depth เนี่ยเขาสามารถใช้งานได้จริงเห็นปะคือตัวแบบเนี่ยไม่มีตรงไหนนะครับที่สีเนี่ยหลุดไปเป็นสีขาวดำนะครับและบริเวณฉากหลังเนี่ยแม้น้องฝ้ายจะใส่เสื้อเป็นสีเขียวคล้ายๆกับต้นไม้ฉากหลังนะครับก็ไม่มีเพี้ยนนะ หรือใครจะเอามาใช้งานใส่ฟิลเตอร์สวยๆรุ่งๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสังเกตไหมว่าภาพเนี่ยผมปรับตัวของ Beauty นะครับค่อนข้างเยอะนะหน้าน้องฝ้ายก็จะใสเลยนะครับผิวก็จะใสแบบนี้ใครอยากได้ผิวใสนะครับไปปรับตัวของ Beauty กล้องหลังกันได้ครับ แล้วก็อีกเลนส์นึงนะครับก็คือเลนส์ macro นะครับสองล้านพิกเซลที่เราสามารถถ่ายได้ระยะใกล้นะครับสี่เซนติเมตรนั่นเองอันนี้แนะนำเหมือนกันว่าถ่ายในที่แสงเพียงพอหน่อยนะครับจะคมชัดแต่ถ้าอยู่ใน indoor นะครับความคมชัดก็สามารถใช้งานได้เช่นกันครับขอให้ไฟสว่างเพียงพอก็ภาพทั้งหมดที่ถ่ายมาเนี่ยไม่มีการแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับจบจากหลังกล้องยังไงจบมาอย่างนั้นให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ นี่หมดอาหารนะครับอันนี้ถ่ายปกติแหละก็คือยกถ่ายแชะได้ภาพแบบนี้เลยหรือใครจะอยากถ่ายเป็นแบบหน้าชัดหลังละลายนะครับเปิดภาพบุคคลโหมดบุคคลนะครับและถ่ายก็ได้ครับแบบภาพนี้เป็นต้นว้าว ภาพนี้เป็นภาพที่ผมภูมิใจในการนำเหนอมากเลยนะครับคือทุกคนนี่ผมถ่ายด้วย Vivo Y ห้าสิบ จริงๆนะไม่มีการปรับแต่งอะไรเพิ่มทั้งสิ้นไม่มีไฟอะไรเพิ่มทั้งสิ้นนะยกปุ๊บถ่ายปั๊บได้แบบนี้เลยฮะ ชัดมากและการละลายหลังนี่ต้องบอกว่ามันละมุนละมุนนะฮะราวกับใช้กล้องแบบ mirrorless ที่แบบติดเลนส์ fix F กว้างๆมาถ่ายเลยนะครับเออทำงานได้เหมือนกันนะครับในโหมดบุคคลกับโหมดของอื่นๆนะอาหารอะไรแบบนี้ใช้งานได้เหมือนกันก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับไม่หวง ต่อฮะโอ้มาจากไหนเนี่ยเข้าโหมดกล้องหน้ากันก่อนครับกล้องหน้าที่ให้มาสิบหกล้านพิกเซลนะครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรเอกลักษณ์นะครับคล้ายๆกับกล้องหลังเหมือนกันคือเน้นในที่ที่สว่างหน่อยเนี่ยเขาจะค่อนข้างเก็บมาได้คมชัดนะอย่างตัวอย่างผมผมเนี่ยชัดนะครับเห็นมาเป็นเส้นๆเลยและเราถ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเปิด เอช ดี อาร์ ถ่ายก็สามารถเก็บแบบนะครับเก็บหน้าได้ชัดนะครับเก็บหลังได้ชัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ indoor นะครับจะสังเกตว่าความคมชัดเนี่ยอาจจะลดทอนลงมาบ้างนะครับแต่ก็ยังชัดเจนอยู่ครับเส้นผมก็ยังชัดอยู่นะถือว่าสอบผ่านครับ หรือจะเป็นในที่แสงน้อยเลยนะฮะตอนกลางคืนเลยอันนี้คือแบบถ่ายอย่างเงี้ยคือก้มหน้านะครับแล้วก็ถือถือสมาร์ทโฟนให้ถ่ายขึ้นมาดังนั้นจะไม่มีแสงอะไรช่วยครับก็สามารถเก็บความคมชัดเฮ้ยถ่ายแล้วหล่อกว่าตัวจริงว่ะเฮ้ยเอ้ยอันนี้ชอบนะซื้อถ้าซื้อ <laughs> นะครับสวยงามดีนะครับหรือจะเป็นการเปิดโหมด Super Night กล้องหน้าฮะว้าวก็จะสว่างขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับลองเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เห็นไหมกับเปิด Super Night เซลฟี่กล้องหน้าครับสว่างใช้ได้เลยดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องกล้องนะครับภาพนิ่งนะครับก็อย่างที่คุณเห็นทั้งหมดเลยว่าด้วยเลนส์ที่เขามีให้ทั้ง wide ปกติ super wide นะครับ macro และ depth sensor ทุกเลนส์สี่เลนส์เนี่ยทำงานได้จริงนะครับเลนส์ macro เนี่ยความคมชัดอาจจะต้องเล็งที่ระยะสี่เซนติเมตรนิดหนึ่งและก็แสงสว่างนิดหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือโดยเฉพาะกล้อง depth เนี่ยครั้งนี้ผมว่าเขาสอบผ่านครับทำได้ดีฮะไปดูด้านวิดีโอหน่อยครับว่าวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังเป็นอย่างไรครับนี่นะครับกล้องหน้านะครับ ความนิ่งผมว่าก็พอใช้ได้นะ จังหวะแสงเปลี่ยนต่างๆเนี่ยกล้องไม่มีเอ๋อนะครับก็ยังคงเก็บใบหน้าผมได้ความคมชัดได้ความสว่างที่คงที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กล้องหลังเนี่ยที่เป็นเลนส์ Super Wide Angle นะครับสามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ แน่นอนว่าการกันสั่นต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มาช่วยเหลือในส่วนของกล้องที่เป็น Super Wide Angle ตรงนี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้และก็กล้องหลักนะครับ สิบสามล้านพิกเซล เราต้องบอกว่าหลายสื่อก็พูดเหมือนกันนะครับว่าเป็นเรื่องของเอ่อ auto focus นะครับหรือว่าการโฟกัสของภาพเนี่ยผมยังรู้สึกว่าการโฟกัสเนี่ยมันยังไม่เข้าที่นะอันนี้อาจจะต้องรอดูอนาคตนะครับว่ามีเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือเปล่านะครับ การกันสั่นอะไรต่างๆนะครับก็ประมาณนี้เลยนะ ผมคิดว่าอาจจะไม่ให้จุดเด่นหลักๆนะครับที่ Vivo Y ห้าสิบ อาจจะขายเรื่องนี้ทีนี้มาดูเมนูการใช้งานกล้องหน่อยครับสั้นๆกระชับกระชับครับว่าเมนูการใช้งานกล้องมีอะไรให้บ้าง โหมดกลางคืนนะครับมีให้ใช้งานนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ภาพข้นซึ่งเราสามารถปรับได้นะครับเช่นตัวของใบหน้าสวยเนี่ยก็ปรับได้ต่างๆเลยนะครับมากน้อยคือเส้นนี้เลยนะฮะท่าทางก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับทั้งกล้องหน้านะครับและก็กล้องหลังเลยสามารถที่จะปรับได้เหมือนกันชวบโอเคโหมดภาพถ่ายนะครับมี เอช ดี อาร์ ให้ใช้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับการปรับเลนส์ต่างๆสามารถปรับได้จากตรงนี้ bokeh นะครับมุมมองกล้องพิเศษนะครับหรือว่า super macro วิดีโอก็คือเปิดได้จากตรงนี้นะครับถ่ายได้ เลนส์มุมมองกล้องพิเศษนะครับเปิดจากตรงนี้เลยสามารถเปิด เอ ไอ ได้นะครับการระบุฉากนะครับที่ช่วยในการถ่ายภาพได้นะครับลายน้ำเปิดได้วิดีโอนะครับกล้องหลังสูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค และก็โหมดเพิ่มเติมต่างๆนะครับเช่นโหมด Pro Panorama นะครับเซลฟี่สุดน่ารักแบบ เอ อาร์ หรือว่า Jovi Vision ก็มีให้เปิดใช้งานเช่นกัน การใช้งานเพิ่มเติมนะครับถ้าคุณปัดหน้าจอมาฝั่งซ้ายนะครับเราจะพบกับ widget ต่างๆนะครับโดยเฉพาะ Jovi นะซึ่ง Jovi เนี่ยสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับเช่นสุขภาวะดิจิทัลนะครับมีอะไรบ้างการใช้งานเฉลี่ยของเราเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเขาก็สามารถวิเคราะห์ได้หรือการดื่มน้ำนะครับก็สามารถใช้การแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับเพื่อสุขภาพที่ดียิ่งขึ้นการวิ่งต่างๆนะครับก็สามารถที่จะช่วยเราได้นี่เห็นไหม เลือกได้นะครับความสูงต่างๆนะครับน้ำหนักนะครับเพศการวิ่งต่อสัปดาห์นะครับเพื่อคำนวณตัวของ บี เอ็ม ไอ นะฮะแล้วก็จดบันทึกข้อมูลการออกกำลังกายต่างๆของเรานั่นเองครับทั้งหมดนี้เนี่ยคือ Vivo Y ห้าสิบ นะครับต้องบอกว่าเขาเป็นรุ่นหนึ่งนะครับที่ให้แบตเตอรี่มาก้อนใหญ่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ซี พี ยู Qualcomm Snapdragon หกหกห้า เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้กินพลังงานสูงดังนั้นเมื่อจับคู่กันนะฮะทำให้เขาสามารถใช้งานได้ยาวนานครับสองวันเนี่ยสบายๆเลยการใช้งานพื้นฐานทั่วไปก็ถือว่าตามสไตล์ของ Vivo นะครับคมชัดดีใช้งานได้ลื่นไหลบน Fun โอ เอส สิบ บน Android สิบ นี่เองครับต้องบอกว่าใครที่คาดหวังเรื่องการเล่นเกมจะมี Multi Turbo สามจุดศูนย์ นะครับแล้วก็ทั้ง Center Turbo ในการเปิดแอปที่รวดเร็วนะครับและ เอ ไอ Turbo ที่ช่วยทำให้เปิดแอปได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย Multi Turbo สามจุดศูนย์ เนี่ยช่วยเรื่องการเล่นเกม ซึ่ง ซี พี ยู ที่เป็น Snapdragon หกหกห้า กับ Adreno หกหนึ่งศูนย์ จี พี ยู เนี่ยช่วยกันทำงาน Rov สามารถเปิด High Frame Rate ได้อย่างที่คุณเห็นเลย การทัชหน้าจอถือว่าตรงนะครับไม่เพี้ยนลื่นไหลดี ใครที่สนใจนะครับ Vivo Y ห้าสิบ รุ่นนี้นะครับก็รุ่นที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับรองรับสามสล็อตนะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ใส่สองซิมไม่ต้องแย่งกัน เปิดราคามาที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับทุกคน อืม ก็ราคานี้เลยนะครับ ใครที่สนใจอยากซื้อนะครับ ก็เรียนเพิ่มเติมการสั่งซื้อต่างๆ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ผมพัชจาก 3PAT Review ลาไปก่อนครับ มาดูคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใดจาก Vivo ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ Vivo Y ห้าสิบ